มูลภาษี AdSense สำหรับ YouTube จาก 30 เหลือ 0%อ๋อสอนวิธีเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยในเว็บ AdSense ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการนะครับกรอกข้อมูลนะครับ ยื่นภาษีของตัว AdSense นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านก็คงได้เห็นข้อความที่ทางตัว YouTube เขาได้แจ้งมาเนาะนะครับ ก็ตื่นเต้นกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะทำยังไง แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มต้นเนี่ยจะสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยด้วย หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการใช้ภาษาไทย ผมเองก็เช่นกันนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอขอบคุณมากครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมาแนะนำกันสักนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วใครบ้างที่จะต้องทำไม่ทำนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าคนที่ต้องทำเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่มีรายได้แล้วนะครับ คนที่ยังไม่มีรายได้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณจะทำไว้ก็ดีครับ เป็นอันเรียกว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันก็อยู่ในไทยเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องยื่นภาษีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยภาษีตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกเก็บเฉพาะวิดีโอนะครับวิดีโอที่แสดงในประเทศอเมริกานะครับวิดีโอเนี่ยเขาจะแสดงก็คือมีผลเนี่ยนะครับก็คือมีผลที่ประเทศอเมริกา หรือสหรัฐนั่นเองก็คือแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อเมริกาเข้ามาเปิดดูคลิปวิดีโอเราที่ไทย อันนี้เราจะเสียภาษีให้กับที่อเมริกา แต่ถ้าเกิดถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เข้ามาดูล่ะ แล้วไม่มีใครเลยที่อเมริกามาดูในวิดีโอเราเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ไม่เสียนะเอาง่ายๆเลย แต่ส่วนเรื่องของการเสียภาษีในประเทศไทย เราก็ต้องไปยื่นเสียพงด94ตามปกติ ถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้ระยะเวลาที่เขาให้เรากรอกเนี่ยนะครับ จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็คือเขาให้กรอกเนี่ยจนถึงวันที่ 31 เดือนนี้นะครับเดือนไม่ใช่เดือนนี้เดือนพฤษภา64นะครับ แล้วก็เขาจะเริ่มใช้เนี่ยนะครับ ก็คือ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ เริ่มวันที่ 1 เป็นต้นไปวิดีโอของท่านใดเนี่ยที่เข้ามา มีคนดูแล้วมีคนจากอเมริกาเนี่ยนะครับ เข้ามาดูนะครับ เขาก็จะคิดภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเสียครับไม่ต้องตกใจไปเดี๋ยวจะตกใจว่าเอ้ยต้องเสียภาษีทั้งหมดทุกอย่างหรือเปล่าไม่จำเป็นครับ เนาะนะครับแต่ก็ยื่นไว้ปลอดภัยที่สุด นะครับก็ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นการทำนะครับเรามาเปลี่ยนภาษาไทยก่อนก็ให้เรากดที่ตรงรูปโปรไฟล์เราตรงนี้นะครับกดจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้เราคลิกตรง My Account ตรงนี้นะครับเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาตรงคำว่า Data นะครับ Data ตรงนี้นี่เลยนะครับคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ มันจะจนเจอคำว่านี่เลยครับlanguage ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับแล้วเขาจะให้เราเลือกภาษาตรงนี้อ่ะคลิกเข้าไป นะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ย อาจจะอยากอ่านข้อมูลด้วยแล้วอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมเองก็เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยคนทำ จะรู้เรื่องนะครับจริงๆก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเลือกภาษาไทยเห็นไหมครับ แล้วก็กดselect นะครับ ระบบเนี่ยก็จะเปลี่ยน เราก็ลอง refresh ดูสักครั้งหนึ่งลองกด refresh ดูสักหนึ่งครั้งนะครับอึ๊บอึ๊บอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปเข้าหน้าตัว AdSense กันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ AdSense ปึ๊บกดปั๊บเข้าไป ตอนนี้เนี่ยใน AdSense เรามันยังเป็นภาษา อังกฤษอยู่เห็นไหมครับยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เราลองกด refresh ดูซิ กดมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เราลองปรากฏตรงอื่นดูเปลี่ยนไหมเปลี่ยนหรือยัง ยังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวลองกด refresh อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่าก็ต้องรอเวลาในการ transfer เนาะนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับข้อมูลเนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราทำการมาที่การชำระเงินนะครับกดตรงคำว่าชำระเงินได้เลยนะครับกดไป พอเรากดตรงคำว่าชำระเงินเสร็จแล้วจะมาหน้านี้นะครับหรือจะกดข้างบนตรงนี้ก็เลยก็ได้นะครับการจัดการข้อมูลภาษีกดเข้าไปครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกตรงนี้นะครับกดเพิ่มข้อมูลภาษีกดเพิ่มเข้าไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ตรง pop up เมื่อกี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะให้เราทำการ ใส่ password นะครับของตัว Gmail ที่เราใช้ login เข้าในตัว AdSense นั่นเองนะครับจะต้องมีการถามแน่นอนทุกคนนะครับลองดูเสร็จแล้วพอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดของใครไม่ต้องใส่รหัสผ่านวิ่งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับก็ให้มาเลือกที่ตรงนี้นะครับให้มาเลือกที่ตรงปุ่ม เลือกตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับตรงบุคคล ธรรมดาตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ให้เรามากดตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับก็คือถัดไปตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป ปั๊บเสร็จแล้วนะครับเขาจะถามว่าคุณเป็นพลเมืองหรือผู้ นำพักอยู่ที่อเมริกาหรือเปล่าอันนี้เราก็บอกไปเลยว่าเราไม่ได้เป็นนะครับอันนี้ปึ๊บกดจิ้มเข้าไป จิ้มเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดตรงคำว่าถัดไปนะครับตรงนี้ ถัดไป นะครับเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้มาเลือกแบบยื่นภาษีนะครับที่เป็นW8 ของเราเนี่ยนะครับเราจะใช้อันนี้นะครับอันนี้ ของเราใช้อันนี้นะครับ W8 ben BEN นะครับเสร็จแล้วนะครับพอเราเลือกคลิกปุ๊บเห็นไหมตรงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้เราเลือกคำว่า กรอกนะครับกรอกก็กดกรอกแบบฟอร์มเลย นะครับ โอเคพอมาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับของหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะขึ้นชื่อมาเลยนะครับถ้าของท่านใดไม่ขึ้นชื่อมา ให้กรอกข้อมูลเป็นชื่อของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ผมแนะนำว่าให้ชื่อเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับตัวชื่อของตัว AdSense ที่เราใช้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีการยืนยันตัวตนเนาะถ้าถามผมหลังจากนั้นตรงนี้นะครับต่อมาเขาจะมีให้เราเลือกประเทศที่เป็นพลเมืองนะครับก็คือให้เลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะครับจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับมันจะมี ภาษาไทยอยู่นะครับนี่เลยเห็นไหมนี่นะครับไทย ก็ให้เราเลือกไทยซะนะครับปึ๊บเข้าไป เป็นไทยแล้วทีนี้ตรงTIN ทินต่างประเทศเนี่ยนะครับทินต่างประเทศตรงนี้เนี่ย ให้เรานะครับเอาหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราใส่เข้าไป นะครับเอาหมายเลขบัตรประจำตัวของเราใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่มีเกี่ยวข้องกัน พอเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มา ใส่ไม่ต้องใส่อะไรนะครับก็มากดตรงคำว่าถัดไปนะครับก็กดถัดไป พอกดถัดไปเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเขียนเลยว่าที่พัก ที่อยู่พักอาศัยนะครับของเราเนี่ย ที่อยู่อาศัยถาวรเป็นตู้ปนปึ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ข้างล่างเลื่อนมาดูข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับเขาจะมีบอกว่าที่อยู่จัดส่งนะครับ เนี่ยจะเป็นที่อยู่เดียวกันกับอันนี้หรือเปล่าก็ให้ผมอันนี้ให้ติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กอันนี้เลยนะติ๊กอันนี้เพราะว่ามันจะได้เป็นอันที่เดียวกัน ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นที่อยู่เดียวกับที่เราใช้สมัคร AdSense เช่นกันนะครับ เช่นกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ตรงนี้ก็ให้ติ๊กไว้นะครับติ๊กเอาไว้ที่อยู่อาศัยถาวรนะครับเนี่ยอันนี้ติ๊กเอาไว้เลยข้างล่างก็ติ๊กเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็ ใส่ข้อมูลที่อยู่ลงไป นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับทีนี้วิธีการใส่ก่อนจะไปเลือกใส่ข้างบนตรงนี้ให้ทุกท่านมาเลือกประเทศก่อนนะ ให้เลือกจังหวัดก่อนมาเลือกจังหวัดของตัวท่านเองก่อนเพราะว่าถ้าไม่เลือกก่อนนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บข้างบนตรงนี้มันจะหายไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมาเลือกจังหวัดของตัวเองก่อนเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ทีนี้มีหลายท่านบอกว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะครับพอเราใส่ข้อมูลที่อยู่ทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรามา กดตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็กดเลย ถัดไปนะครับเขาก็จะเช็คข้อมูลทุกอย่างให้เรานะครับทีนี้เขาจะมาดูเรื่องของสนธิสัญญา อ้างสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เหมือนว่าเขาจะบอกเรื่องของ กฎหมายภาษีของบ้านเขานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย เราทำในบ้านเราเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่อันคำว่าใช่เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสนธิสัญญาของบ้านเราเนาะไม่เกี่ยวกับของบ้านเขา ต้องบอกแบบนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลือกอันข้างล่างก็คือเป็นตรงอันว่าใช่ใช่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เลือกใช่เสร็จแล้วก็เลือกติ๊กเลือกตรงนี้แล้วก็มาเลือกประเทศเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กเลือกนะครับแล้วก็มาเลือกเป็นประเทศ ก็เป็นประเทศไทยเช่นกันนะครับ เห็นไหมก็เลือกเป็นไทยนะครับตรงนี้ไทย แล้วเราก็จิ้มเข้าไป ให้เป็นไทยเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขอัตราค่าบริการนะครับอันนี้คือเป็นเงื่อนไขของที่อเมริกานะครับของสหรัฐอเมริกา ของตัวค่าบริการ Adsense เราติ๊กเลยครับ Adsense เสร็จแล้วนะครับเขาจะมีให้เราเลือก บรรทัดหรือพวกเว้นวรรคนะครับตรงนี้ให้เราเลือกให้เราจิ้มจิ้มเข้าไปก่อนนะครับจิ้มจิ้มจึ๊กพอเราจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกอันนี้ เราก็เลือกอันนี้นะครับเลือกเลยจิ้มแล้วเลือกป๊าบลงไป นะครับเสร็จแล้วเราก็มาจิ้มอันนี้ จิ้มอันนี้นะครับจิ้มเลย จิ้มเสร็จแล้วให้เราเลือกอันนี้0นะครับเลือก0นี้ นี่เลยนะครับจิ้มลงไป เสร็จแล้วเราก็มา เลือกตรงนี้อันนี้ก็ต้องเลือกไว้นะครับ สาเหตุอะไรต่างๆก็เป็นหมายเหตุของเขานั่นแหละนะครับติ๊กเลือกเสร็จแล้วภาพยนตร์หรือทีวีนะครับเราก็ติ๊กเลือกเช่นกันติ๊กเลือกนะครับ เสร็จแล้วเหมือนกันเลยก็เอาเมาส์มาจิ้มนะครับตรงนี้แล้วก็เอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าทั้งสองอันมันต่างกันยังไงนะครับจิ้มปุ๊บนะครับก็เลือกนี่เลยนะครับ อันนี้ ก็จะมีเงื่อนไขเดียวนั่นแหละนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเลือกจิ้มอันนี้แล้วก็เลือก5นะครับเพราะว่าเขากำหนดก็คือ5แต่อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดว่าคนในอเมริกาไม่ได้เข้ามาดูวิดีโอในไทยเราไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะบางคนกลัวหลายซับหลายซ้อนไม่ต้องกลัวนะครับเสร็จแล้ว ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ จิ้มมาไว้ด้วยนะครับจิ้มไป เสร็จแล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะครับ ตรงลิขสิทธิ์อื่นๆของ YouTube หรือ Google Play นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมาจิ้มตรงวรรคนะครับแล้วก็เลือก 12 เหมือนกันนะครับ จิ้มตรงนี้แล้วก็เลือก5นะครับเห็นไหมเลือก5นะครับปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมสังเกตนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นี่นะครับอันนี้0นะครับ12 วรรค 2A อันนี้เป็น5นะครับอันนี้เหมือนกันเป็น A นะครับแล้วก็เป็น5โอเคแล้วอย่าลืมเลื่อนลงมาก่อนครับ เรามากดตรงนี้นะครับกดจิ้มเอาไว้นะครับจิ้มด้วยนะครับตรงนี้อย่าลืมนะเสร็จแล้วให้เรามากดตรงคำว่าถัดไปนะครับเสร็จแล้วนะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็กดตรงคำว่า ถัดไป พอมาหน้านี้อันนี้เขาจะให้เราตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยถูกต้องไหมตามนี้หรือเปล่า นะครับตามนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นไปตามนี้เราก็เลือกถัดไปได้เลยนะครับ เรากดดูได้นะลองกดดูครับกดดูปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับข้อมูลต่างๆเขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ นะครับแค่นั้นเองเรียบร้อยนะครับปิดไปนะครับ เสร็จแล้วพอเราตรวจสอบเรียบร้อยเราก็มาจิ้มตรงนี้นะครับกดติ๊กยืนยันซะก่อนนะครับ1ครั้ง แล้วก็มาเลือกตรงคำว่าถัดไป นะครับก็ตามลูกศรสีแดงเลยนะครับ จิ้มถัดไปปุ๊บพอเราจิ้มคำว่าถัดไปปุ๊บก็จะมีหนังสือขึ้นมาเพิ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลชื่อนะครับกรอกข้อมูลชื่อตรงนี้ นะครับกรอกข้อมูลชื่อก็คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เราใช้สมัคร AdSense นั่นแหละนะครับ นะครับทีนี้ ข้อข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าคุณคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับก็เราก็ต้องจิ้มอันนี้นะครับว่าใช่ครับเป็นเรา เสร็จแล้วพอจิ้มเสร็จนะครับ เราก็ จิ้มตรงคำว่า ถัดไปได้เลยนะครับจิ้มตรงคำว่าถัดไปปึ๊บนะครับพอจิ้มตรงถัดไปเขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาถามเราอีกนะครับเราก็อ่านสักนิดนึงนะครับกิจกรรมและบริการที่ดำเนินของเราเนี่ยนะครับ ในอเมริกาหรือว่า มีหนังสือรับรองหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆเขาต้องการข้อมูลว่าเราเนี่ยดำเนินธุรกิจอะไรต่างๆในที่อยู่ที่อเมริกาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องตอบว่าไม่นะครับก็คือจะต้องเลือกกรอกตรงนี้เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนาะเราไม่ได้อยู่ในอเมริกา นะครับและเราก็กด ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ กดจิ้มเข้าไป ทีนี้ข้อต่อไปนะครับมันจะมี2ส่วนให้เราเลือกคือเขาก็จะถามต่อว่าแล้วเราเนี่ยนะครับเคยได้รับเงินจาก AdSense แล้วหรือยังถ้าเรายังไม่เคยได้รับ AdSense เลยนะครับยังไม่เคยได้รับเลยให้จิ้มอันนี้ แต่ถ้าท่านใดที่ผ่านกฎแล้วเคยรับเงินจาก AdSense แล้วนะครับให้คุณกดที่ตรงนี้ นี่เลยนะครับจิ้มเข้าไป กดจิ้มเลยนะที่ตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็มากดจิ้มที่ตรงนี้ด้วยนะครับ จิ้มไป ปั๊บแบบนี้นะครับ เรียบร้อยอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรที่เหลือเราก็มากดตรงนี้ครับทำอะไรครับ ก็มากดจิ้มนะครับ ส่ง นี่เลย กดส่งไปเลยนะครับกดส่งไปเลยจิ้มปั๊บลงไป ก็รอ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับข้อมูลทุกอย่างของเราก็ถูกส่งไปแล้ว ที่ตัว AdSense นะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดเข้ามาตรวจสอบข้อมูลแล้วข้อมูลของตัวเองผิดพลาดเนี่ยนะครับให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยนะครับเลือกนะครับที่จะทำการกรอกข้อมูลใหม่ได้ นะครับ เป็นอัน เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องพะวงแล้วหน้าที่ของเราก็คือเมื่อเรามีรายได้นะครับเราก็ควรจะทำการยื่นภาษีให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่า มีการตรวจสอบซึ่งในปัจจุบันมีการตรวจสอบได้อยู่แล้วแหละว่ามีท่านใดเนี่ยมีรายได้จากอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวนี้รัฐบาลเก่งนะฮะตรวจสอบภาษีเราเอาภาษีเราไปใช้ได้หมดอยู่แล้ว นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ต่อให้คุณจะมีรายได้มากคุณจะมีรายได้น้อยนะครับคุณก็ต้องยื่นภาษีนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ยื่นภาษีปุ๊บมันจะมีปัญหาย้อนหลังที่หลังนะครับก็ฝากเอาไว้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ